เรื่องของสาวอเมริกันที่บินมาไทยแค่พักร้อน แต่สุดท้ายกลับตัดสินใจทิ้งชีวิตเก่าในแคลิฟอร์เนีย มาเริ่มต้นใหม่ที่เชียงใหม่ เธอใช้เงินไม่เกิน สามหมื่น บาทใน สิบหก วัน และมีประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล แจมหรือคุณมิสซิสตีซิสนั้นไม่ได้วางแผนมาเลย เธอบอกว่าหลายคนไม่รู้เลยว่าเธอย้ายมาไทยแล้วเมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่แล้ว จนกระทั่งไฟไหม้ใน แอล เอ คนเริ่มโทรมาถามความปลอดภัย เธอถึงได้ตอบว่า โอ้ ฉันโอเคนะ ฉันอยู่ในไทยแล้ว ที่น่าสนใจคือ เธอเป็นคนที่เคยเดินทางเฉพาะในทวีปอเมริกา ไม่เคยออกไปนอกอเมริกาเลย ไปแค่แคริบเบียน ปอร์โตริโก สาธารณรัฐโดมินิกัน แม้กระทั่งคิวบา ล่องเรือไป阿拉สกา ตอนเป็นเด็กก็เดินทางแบบ road trip ทั่วอเมริกา ต้นเหตุของการย้ายนี้เกิดจากความเครียดสุดขีด เมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนมกราคม คู่ของเธอถามว่าอยากได้อะไร แจมตอบอย่างถ่อมตัวว่าไม่ต้องการอะไรเลย เพราะเธอเคยป่วยหนักมาก่อน เคยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง เคยโคม่า เลยรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตและมีสุขภาพดี แต่เมื่อถูกถามซ้ำ เธอถึงได้คิดได้ว่า ฉันแค่อยากพักจริงๆ อยากพักผ่อนทางจิตใจ อยากช่วงเวลาที่ไม่เครียด ไม่รู้สึกว่าโลกทั้งใบอยู่บนบ่า จากนั้นเธอเริ่มทำการบ้าน คุยกับเพื่อนชื่อนิก้า ที่อาศัยอยู่ในไทยมา สี่ ปีแล้ว ได้คำแนะนำและคู่มือเกี่ยวกับประเทศไทยโดยรวม โดยเฉพาะเชียงใหม่ แจมวางแผนไปหลายจังหวัดทั้งภูเก็ต พัทยา และกรุงเทพ อยากไปทั้ง สี่ จุดหมายปลายทางใหญ่ที่นักท่องเที่ยวมักจะไป แต่สุดท้ายเธอเปลี่ยนใจ ตัดสินใจมาแค่เชียงใหม่อย่างเดียว เรื่องการเดินทางนั้น แจมบอกว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิด เธอบินจากลอสแอนเจลิสใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง จากประตูสู่ประตู แวะพักที่ไต้หวัน สอง ชั่วโมง แล้วบินต่อมาเชียงใหม่อีก สี่ ชั่วโมง สิ่งที่ประทับใจคือบนเครื่องบินให้อาหารเต็มมื้อ ไม่ใช่แค่ถั่วลิสงทับแครกเกอร์ มีสลัดเล็กๆ อาหารร้อนของหวาน น้ำผลไม้ ไวน์ด้วย ในเที่ยวบินยาวให้ สอง มื้อ เที่ยวบินสั้นอีกหนึ่งมื้อ รวม สาม มื้อเต็ม ถึงแม้จะนั่งที่นั่งแย่ที่สุดในเครื่อง แถวสุดท้าย มุมสุดท้าย เก้าอี้พิงไม่ได้เต็มที่ เพราะบิน standby เลือกที่นั่งไม่ได้ พอลงที่เชียงใหม่ เธอรู้สึกได้ทันทีถึงความอบอุ่น และบรรยากาศต้อนรับ เป็นความรู้สึกที่เธอบอกว่าอธิบายไม่ได้ เพราะไม่เคยรู้สึกแบบนี้ที่ไหนมาก่อน สิ่งที่ทำให้เธอตกหลุมรักเชียงใหม่คือบรรยากาศสบายๆ ที่เหมือนกับอาคูน่ามาตาตา คนที่นี่ไม่เครียด ผ่อนคลาย เป็นเมืองที่เหมาะกับคนทำงานออนไลน์ digital nomad มาอยู่เพราะค่าครองชีพถูกมากจนแทบไม่น่าเชื่อ ทั้งยังไม่ใช่พื้นที่ท่องเที่ยวแบบมีชายหาด มี nightlife คึกคัก เหมาะกับคนอยากใช้ชีวิตแบบสบายๆ เธอเล่าให้ฟังว่าใน สิบหก วันนอกจากค่าตั๋วเครื่องบิน ทุกค่าใช้จ่ายรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นที่พัก อาหาร การท่องเที่ยวของที่ระลึก ไม่เกิน สามหมื่น บาท มันเกือบ สองหมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนั้น ตั๋วเครื่องบินจาก แอล เอ เอ็กซ์ มาเชียงใหม่ถ้าบิน standby ประมาณ หกพัน บาท แต่ถ้าบินปกติอาจจะอยู่ที่ สองถึง สามหมื่น บาทในช่วงปกติ ช่วง high season อาจถึง สี่ถึงเจ็ดหมื่น บาท ที่พักของเธอมี สอง ที่ ที่แรกอยู่ที่แม่ริม ค่อนข้างห่างจากตัวเมือง ไม่ค่อยรู้เรื่องตอนจองมา แต่ได้ประสบการณ์ดีมาก เจ้าของที่พักเป็นแม่เฒ่าใจดี คอยเอาผลไม้ คุกกี้ ขนมเล็กๆ น้อยๆมาให้ทุกวัน บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านญาติจริงๆ ใกล้ๆนั้นมีร้านอาหารชื่อโมนเฮาส์ ดูใน Google แล้วดูธรรมดา แต่พอไปถึงจริงๆ มันคือบ้านหลังหนึ่ง มีผู้ชายคนเดียวทำอาหาร ต้องเดินข้ามลำธารเล็กๆไป และในบ้านหลังนั้นยังเป็นโฮสเทลด้วย มีห้องพักสัก สามสี่ ห้อง ที่พักที่ สอง อยู่ที่ช้างคลาน ย่านที่มีนักท่องเที่ยวเยอะกว่า มีตลาดนัด มีโรงแรมใหญ่ๆทั้งอินเตอร์คอนติเนนทัล พวกเขาพักโรงแรมแอสตาชั้น สิบห้า เล็กแต่สะอาดตกแต่งสวย มีสระว่ายน้ำบนหลังคา ซาวน่า ฟิตเนส ร้านอาหารและร้านกาแฟทั้งล่าง เดินไปไหนสะดวกหมด สิ่งที่ทำให้เธอประทับใจมากที่สุดคือการนวดไทย ในอเมริกาเธอเป็นนักนวด รู้ดีว่านวดมีประโยชน์ แต่ราคาในอเมริกานั้นแพงมาก ครั้งละ สามถึงสี่ พันบาทขึ้นไป บางสัปดาห์ที่ร่างกายเจ็บปวด เธอไปนวดถึง ห้าหก ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ที่เชียงใหม่ได้นวดหารละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท ประมาณ สามร้อย บาทก็ได้นวดดีแล้ว เธอเลยไปนวดทุกวันเลย บางทีวันละ สอง ชั่วโมง เธอบอกว่ามีร้านถูกกว่านี้อีกแถวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็โอเคนะ คนดี แต่เธออยากได้ที่เน้นบำบัดอาการปวด ตอนแรกเธอไปลองร้านต่างๆ แต่ละร้านเขาก็จะมีรูทีนของตัวเอง เจ้าของจะสอนพนักงานแล้วก็ทำตาม แต่เธออยากได้คนที่เน้นจุดเจ็บ เลยเจอร้านซันแบมบู พอไปแล้วติดใจ ไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ร้านนี้แพงหน่อย ชั่วโมงละ ห้าร้อย บาท เธอนวด สอง ชั่วโมงต่อครั้ง ประมาณ สามสิบ สามสิบ รีบาประมาณ สามร้อยสามสิบ บาท ถ้าสองคนไป สี่ ชั่วโมงรวมประมาณ พันหกร้อย บาท ในอเมริกาไม่มีทางได้แน่นอน อีกประสบการณ์ที่นับประทับใจคือปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านคุณแม่ เจ้าของร้านนวดซันแบมบูชื่อแม่ แม่รู้ว่าใกล้วันเกิดของแจม เลยบอกว่าโอ้มันเกิดเหรอ เอาไว้เราจัดปาร์ตี้ที่บ้านกันนะ แจมคิดว่าแค่พูดเล่นเอา แต่แม่บอกจริงๆ พรุ่งนี้สองทุ่มมาที่ร้าน วันเกิดจริงๆ แม่มา รับไปบ้าน สามีเป็นเยอรมัน ลูกสาวและแฟนของลูกสาว จัดโต๊ะเต็ม สิ่งที่พิเศษคือที่เชียงใหม่ไม่ค่อยมีชีส เนย แฮม แต่พวกเขาจัดแอนติพาสโตเต็มโต๊ะ เนยหลายชนิด แฮมหลายชนิด แครกเกอร์หลายแบบ มีไวน์วิสกี้ คนแปลกหน้า แต่ตื่นเต้นมากที่ได้คนอเมริกันคนผิวดำมาบ้าน ต้อนรับอย่างอบอุ่นทำให้เธอรู้สึกว่านี่คือที่ที่เธออยากอยู่ นอกจากนั้นยังได้ประสบการณ์อื่นๆอีกมากมาย เช่น ไปให้ปลาดูดล้าว ตอนแรกกลัวมาก เพราะว่าจั๊กจี้ แต่สุดท้ายก็รู้สึกดีเหมือนฟองอากาศ แล้วก็ได้เจอเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นปีใหม่ไทย เล่นน้ำกัน น้ำเป็นสัญลักษณ์ล้างความชั่วร้าย สิ่งไม่ดีของปีเก่า เปิดรับสิ่งดีใหม่ คนที่นี่ใจดีมาก จะไม่สาดน้ำถ้าเรากำลังถือโทรศัพท์ จะถามก่อนเล่นไหม ถ้าตอบใช่เตรียมตัวโดนน้ำเลย แจมถูกยายแก่กับเด็กๆ เทน้ำใส่ สนุกมาก อยากมาเล่นอีกปีหน้า วันสุดท้ายของการพักผ่อนแจมไปดูบ้านเช่าโดยบังเอิญ เพราะเกิดปัญหาสื่อสาร นายหน้าให้ที่อยู่ผิด พาไปแม่ริมซึ่งไกลมาก นายหน้าคนนี้พูดอังกฤษไม่ได้ เลยต้องให้นายหน้าคนอื่นมาช่วยแปล นายหน้าคนนี้ชื่อมา พอมาโทรมาแจมบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เราไม่เอาละ แต่มาบอกว่าไม่ต้องห่วง ฉันไปรับเอง บอกที่อยู่ที่คุณอยู่ตอนนี้ พรุ่งนี้เช้าฉันไปรับ สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ แจมบอกว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ตึก J มาตอบกลับมาว่า oh my god นั่นคือตึกของฉัน ฉันอยู่ตึก C กลายเป็นว่านายหน้ามารับใน complex เดียวกัน เป็นสัญญาณที่ดีมาก พอไปถึงบ้าน แจมรู้สึกถึงจิตรกรรม บ้านสวยมากมีลานกว้างห้าลาน มีสระว่ายน้ำ เป็นบ้านในฝัน เธอบอกตัวเองว่าฉันอยากอยู่ที่บ้านหลังนี้ตลอดชีวิต เธอเลยเซ็นสัญญาเช่าบ้านหรือวันสุดท้ายแล้วกลับอเมริกาจัดของ ส่งเสื้อผ้าจากซานตาคาริตาแคลิฟอร์เนียมายังอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ หก สัปดาห์ต่อมาก็ย้ายมาอยู่จริง ๆ ตอนนี้เธอใช้ชีวิตอยู่ในเชียงใหม่แล้ว มีนักนวดมาบ้าน ชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ บาท สอง ชั่วโมง สัปดาห์ละ สอง ครั้ง มีเซเว่นอีเลฟเว่นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถหาของกินได้ง่าย ชีวิตสบายมาก แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น หลังจากย้ายมาได้ไม่นานเธอไปกินอาหารนอกเชียงใหม่ แล้วท้องเสีย อาหารเป็นพิษ ป่วย เจ็ด วัน ไม่กินอะไรเลย ร่างกายไม่ชอบที่ออกจากเชียงใหม่ แล้ว สองสาม เดือนต่อมาช่วงที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ ซึ่งคาดว่าจะไม่หนัก และไม่ถึงย่านที่เธออยู่ แต่สุดท้ายบ้านของเธอก็ท่วมทำให้ต้องย้ายออกจากบ้านในฝัน นอกจากนั้นยังมีเรื่องอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เข้าโรงพยาบาล เจ้าของบ้านประหลาดลิกูดอย่างเงี้ยเป็นอะไรไม่ใช่เรื่องเดินครับเนี่ยมันหลายมันหลายโมเมนต์เลย แต่ทั้งหมดนี้ไม่ทำให้เธอเสียใจที่ตัดสินใจมาอยู่ประเทศไทย เพราะว่าเธอรู้สึกมีความสุขจริง ๆ ได้พบกับสิ่งที่ตัวเองต้องการคือการใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่เครียด ไม่รู้สึกว่าต้องแบกภาระโลกไว้บนบ่าเอินครับเนี่ย จากการฟังเรื่องราวของแจมเห็นได้ว่าเธอไม่ได้มีชีวิตที่ราบรื่น แต่สิ่งที่น่าชื่นชมคือความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงชีวิต การเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ และการมองโลกในแง่บวกแม้เจออุปสรรค เธอยังคงมีความสุขกับการเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ในประเทศไทย สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือการที่เธอพูดถึงความอบอุ่นของคนไทย วิถีชีวิตแบบสบายๆ ที่ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย และค่าครองชีพที่เอื้อให้เธอมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในอเมริกา เธอแสดงให้เห็นว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากความหรูหรา แต่มาจากความเรียบง่าย ความสงบ และการได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับตัวเอง แจมยังเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการเดินทางไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มากมาย เธอเป็นคนที่ไม่เคยออกจากทวีปอเมริกา แต่กลับกล้าตัดสินใจบินไปอีกซีกโลกหนึ่ง แล้วพบว่านั่นคือสิ่งที่เธอต้องการมาตลอด เรื่องของเธอยังสะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดของคนตะวันตกที่มองประเทศไทย หลายคนถูกสอนมาว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลก แต่เมื่อออกไปดูโลกกว้างจะพบว่าความสุขและคุณภาพชีวิต มีหลายรูปแบบ การใช้ชีวิตแบบไม่เครียด มีเวลาให้ตัวเอง ดูแลสุขภาพได้ง่าย อาจจะมีค่ามากกว่าเงินเดือนหลักแสน แต่ต้องทำงานเครียดทุกวัน เรื่องราวของแจมเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนที่อาจกำลังเครียดกับชีวิตประจำวัน การเดินทางไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ แต่สิ่งสำคัญคือความกล้าก้าวออกจากเขตสบาย การเปิดใจรับสิ่งใหม่และการมองหาความสุขที่แท้จริง แจมแสดงให้เห็นว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เราควรจะกล้าเดินทางไปดูโลกกว้าง ทำพาสปอร์ตให้เร็ว แล้วไปไหนละสักที่ เพื่อสัมผัส experience ใหม่ บางทีสิ่งที่เราคิดว่าจะใช้เงินเยอะอาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คิด เธอยังบอกด้วยว่าค่าตั๋วเครื่องบินจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ใหญ่ที่สุด แต่พอไปถึงแล้วค่าครองชีพถูกมากจนอาจจะถูกกว่าอยู่บ้านเดิมด้วยซ้ำ เธอยังให้คำแนะนำเรื่องเทศกาลสงกรานต์ว่า ถ้าใครจะมาไทยให้มาช่วงเทศกาลนี้ เพราะจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ได้เล่นน้ำกับคนท้องถิ่น ได้รับพรปีใหม่ และสนุกไปกับบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยจริง ๆ